ดวงการงานของคนที่เกิดวันจันทร์จะเป็นอย่างไร ดวงการงานของคนที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้นะคะ คุณมักจะมีการเดินทางบ่อยๆนะ มีโชคจากการเดินทาง การทำงาน การเดินทางบ่อยๆ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังด้วยการขับรถขับราไปไหนมาไหนนะคะ ต้องมีความรอบคอบเป็นพิเศษนะ การทำงานเกี่ยวกับการเดินทางจะได้ค่อนข้างดีนะคะ การติดต่อประสานงาน การเจรจาการค้าการขาย การรับจ้างทั่วไปหรือทำเกี่ยวกับขนส่งก็ได้นะคะ มักจะประสบความสำเร็จอยู่บ่อยครั้งนะทำอะไรด้วยความรวดเร็วทำอะไรด้วยความที่มันเร็วจนเกินไปจนขาดความรอบคอบก็เป็นได้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องมีความรอบคอบให้มากขึ้นนะ งานขันอาสาก็ชอบทำงานบริ